สบายดีพี่น้อง กับสบายดี FC หมดทุกท่านที่เข้ามาชมช่องน้องคำเนาะ มื้อนี้เฮากะพ้อคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยามเช้าๆ นี่บ่าวต้นกล้ากะมานึ่งข้าว ลุกนึ่งข้าวแต่เช้าๆ น้องคำกับไอคิวยังนอนบ่ทันตื่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นนอนดึกเมื่อคืน เมื่อคืนพากันนอนดึก ไอคิวก็นอนดึก ไอคิวมันบ่ยอมนอนเมื่อคืน นอนดึกเลย บ่าวต้นกล้าก็นอนดึกคือกัน <laughs> เอาลูก ไอคิวเริ่มงอแงแล้วพี่น้องเอ้ย ไอคิวเริ่มงอแงแล้ว สงสัยอันไอคิวอยากให้ป้อนข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย งอแงแล้ว สงสัยอยากให้ป้อนข้าว สงสัยอยากกินข้าว ถ่านมีถ่านมูลเถอะ ถ่านก็มีแต่ถ่านมูล
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อนทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมน้องคำเนาะ น้องคำก็ว่าสิไหวอยู่อันอิหยังก็ขี้เถ้าในหน้าเตานี่ก็บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่พ่อน้องไอคิวบัดไป เวียกเบิดมื้อ เลยบ่ได้ไหว กระตากับของกะ <laughs> เอาไว้หาเขียด ยังบ่ได้ไปหาเขียดซ้ำ
ก้อยกะปอมก่อน
ก้อยกะปอมเนาะมื้อนี้แม่นๆก้อยกะปอม เบิ่งไอคิวก่อน เออ นอนถ่าแม่เด้อ นะลูก นอนถ่าแม่กับน้องหมีเด้อกับว่าหมีก็ได้ บ่ นอนถ่าแม่เด้อฮื้อขยังท้องนะ บ่คิว ฮื้อขยังท้องนั่นฮะ บ่ นี่ดึงลงดึงลง
ก้อยบ่กระป๋อมนั่น
ดึงลง
ปอมนั่น
ปู่สิเอาไปก้อยบ่
บ่ก้อยจะน่าจะไปก้อย
เราไปก้อยก็ได้แล้วแต่
มันจะการก้อยหรือไปได้ก้อยไปแล้ว
เอ๊ะเน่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 เออยิ้มให้ป้าลุงเบิ่งบ่ลูก เอาน้องมีนอนนำเด้อเอาเอ้ยมีนอนนำก็ได้ เอ้ยมีนอนนำเด้อ เอาเอ้ยมีนอนนำ เฮ้ย อีหยังอันนั้นน่ะ นุนุไผนั่นน่ะ นอนถ่าเด้อ <laughs>
ไอคิวงงเงไอคิวงงเงไอคิวงงเง
เบิดคืนเมื่อคืนนี่นะโอ
ไอคิวงงเงจนเด็ก้โอ้ยพ่อแม่ยังไม่ได้นอนโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ย แม่น เบิดคืนน่ะนี่นะเบิดคืนนี่นะเบิดคืนนี่นะ
เออมันปั่นต่อยปาก
เบิดคืนนี่นะ
มันปั่นต่อยปากพอเลย
นี่
ป้านอนดึกเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นงงเง
ดังขนาดโอ้ย
สงสัยอยากกินข้าวแล้วพี่น้อง แล้วเพิ่นอยากกินข้าวแล้วไอคิวนั่น ยังไงป้อนข้าวเลยบ่จักไอคิวนี่ ข้าวซิลิแลกบ่
จัก
มันข้าวซิลิแลกบ่
<laughs>
ป้อนมกข้าวบ่ มกข้าวใส่เตา มกจะเป็นตัวกล้วย มกจะเป็นตัวกล้วยแล้วก็เอามาป้อน ข้าวซิลิแลกบ่มีเงินซื้อดอกไอ้คิว บ่มีเงินซื้อข้าวซิลิแลกเลยคิว
ซื้อเพิดไปเลยเด้วานนี่กะ
สิเบิดไปแล้วป้อนข้าวให้เป็นตัวกล้วยมกให้เป็นตัวกล้วยแหละโบราณนี่
ให้กินแล้วบ่ฮอด5 เดือนผมเป็นหยัง
<laughs> ยังบ่ทันได้กินเนาะว่าซื่อ
5 เดือนจั่งให้กิน คิว คิวเอ้ย เอ๊ะ คิวมาพิงเตาละบัดนี้
นั่งเฝ้าหมอข่าว
เออคิวเอ้ย ยังพาหมอข่าวบ่
คิวคิวเดี๋ยวพี่คิว บัดดีบัดลุงไว้ไว้
จะเหม็นอีหยัง <laughs> จะคือบึ่งตื่นเสียมนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย ไปเล่นน้ำปูปะ ปะไปบ่
มา
บ่ได้ใส่สักย่างมันแดดเลย พาไอคิวไปเล่นพี่น้อง เมื่อนี่ก็เพิ่นสิไปไสดีเนาะเมื่อนี่เนาะเพิ่นบ่ได้เสื่อมเล็กซ้ำ เพิ่นจักสิไปเวียกเพิ่นจักสิไปทางไหนดี <coughs> จักหน่อยสิมาสวยเขา เอาไก่มากระตากอยู่แม่นั่นกล้าเอาลูกมันไปกินเบิดบ่ อันกาลูกมันไปกินเบิดเนาะไก่ตัวนั้นน่ะเฮ้ย ไก่มามินะ ไก่มามะนะ เออ เห็ดพิเลอร์อันนี้ เป็นจัวหรอบ่ <laughs> คือห่อแท้ๆ ผู้เป็นยังกระปับปุบปับเนี่ย เขาจนปวดแขนหาอุเมื่อวานนี่ปุ้ยหายแต่อุ นอนลงห้องไห้ นั่งห้องไห้พี่น้องเลยน่าอยากให้อุ้มแบบสิ
นั่งห้องไห้
เออรู้สึกว่าคอยตัด
อยู่ใต้เวท
เฮ้ยีรู้สึกว่าคอยตัดผมเนี่ยมันป่งยาวไว้
เอ้ยคือเฮ็ดจังซี่
<laughs>
บ่สมน้องนี่ฮักเพลง
โอ้ย
เอ้ายืนเอ้าเด็กยืนได้คน
อ่ะ อยากยืนคนน่ะก็ได้
ดีอยู่เด็กยืน
เอาละเศร้านี่เนาะ
เห็ดต้มยำ
เฮ็ดเป็นเห็ดต้มยำพี่น้องเอ้ย
ปลาหัวปลา
ไปเบิ่งซีหน้าซีตา โอ้เป็นเห็ดต้มยำพี่น้องเป็นตากินกันแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มยำยำมันเช้าค่ะเพิ่นตื่นแต่เช้าได้มื้อนี้ละ ก็แก๊กก็แก๊กอยู่เมื่อมา
เต้งตื่นก่อน
โอ้ เอ้ย เฮ้ย จักแม่นอีสังเลย มักถั่วแห่มันดำไปเลยเนาะ บ่มีไผกิน โอ้พันเมื่อคืนนี่พันว่าเลือกทองคำพอได้ค่ะ พันว่าเลือกทองคำกับปลาอำพอเด้อเมื่อคืนนี่
น่า คิดสิได้น้องอีกแล้วแม่นบ่
บ่แม่น <laughs>
<laughs>
เอ้ย จะแม่นอีสาง
แม่ว่าบ่แม่นจ้ะแม่ว่าบ่แม่น
ปลามันบ่โดดออกมาแต่อันน่ะบ่เมื่อน่ะปลาโดดออกมาจากเนี่ยเหาะอันใส่หญ้าบ่
พูด
บินไปดาวดาว
บินดาวดาวคือไอ้คิวแล้วนี่มันก็อยากไป
เออ อูแม่คิวไปผาปลาเต้นออกจากอ่าง
บินดาวดาวบินดาวดาว แต่บืนอยากไปได้
พาไอคิว มาแคสอู่ไว้พาเพิ่นมานอนเล่น มานอนเป็นหมู่หญ้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น อยู่ผู้เดียวเพิ่นเหงาให้ไอคิวมาให้สิเพิ่น <laughs> ให้ไอคิวมาฮ้องเพลงให้ฟัง ว้าย
พอจามดวงหาลูกจาม
เอ้ย
บ่ได้กินอาหาร
เอาข้าวไปให้มันกินเถอะวะ
มีไป
เอาข้าวไปให้เล่นข้าวสารนะฮ้อนๆให้มันกิน ฮะ
เข้าไป ไปก็เพื่ออาหารก็เท่ากัน ราคาสูงกัน
โอ้ข้าวสิถือกว่าเด้อ
จบ
ข้าวบ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย ข้าวมันสิถือกว่า เฮ้ย แดดบ่ เฮ้อ นอนขวงเบิดคืนนะ ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่กับปั่นมันก็ได้ ปั่นใส่แม่เบิดคืน
น้องมึงน้องมึงอันน้องพิงแดดไปไวไวไวเยอะน้องพิงแดดพิงแดด พิงแดดพิง
เหือเป็นไอ้เอื้อกบ่เมื่อคืนนี่นะ
จะได้แข็งแรง พิงแดดนะแข็งแรงมา โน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  น้องพิงแดดพิงแดดพิงแดด
<laughs>
น้องพิงแดดพิงแดดพิงแดด
เหือเป็นไอ้เอื้อกเมื่อคืนนี่ก็ได้
น้องพิงแดดพิงแดดพิงแดดไปโลด
โอ้เหลื่อมตาเนาะปะลุงเนาะพี่น้องคลิปหน้าก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลาย สิเมื่อเอาเสื้อผ้าไอคิวก่อนไอคิวนอนถ่ายอยู่